มึงมีปัญหาอะไร มึงมีปัญหาอะไร
ตาม
เฮ้ยบีบแต่ อ่ะ เก่งเหรอ
มีอะไรบ้างครับ
เนาะขับปาดหน้ากูทำไมอ่ะ
อ้าวไอ้ขับรถดีๆมาอ่ะฮะ อยากโดนเหรอมึงรู้เปล่าใครเนี่ย
หน้าเปล่ารู้จักเปล่าใครเนี่ย
อยากเปล่า
ใครเนี่ยรู้จักเปล่า
เก็ตมาปะ
อยากวะ
เอาดิหน้าแม่งอ้อนตีน
เฮ้ยอยากโดนโดนทืบว่ะ
ไอ้เหี้ยเตะหน้าไหม้เลย
เฮ้ยไปไหนวะ
ไอ้เด็ก
ไม่มีการศึกษา
เฮ้ยไปไหนวะ
มันตามอยู่เหรอ
ตาม
เออเลี้ยวซ้ายเนี่ยมันน่าจะตามอ่ะ
เล่นแม่งแถวนี้แหละ
ข้างหน้าหรือเปล่าจอดหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยจอดดิ
มึงจอดหน้าดิ
จอดดิ
มึงจอดเลย
ไอ้เด็ก
เก่าจริงปะวะ
มึงมีปัญหาอะไร มึงมีปัญหาอะไร
แต่ไหมอ่ะเมื่อกี้
มันเก่าว่ะ
พร้อมอ่ะ
พร้อม
ได้นะได้นะ
มีปัญหาอะไรฮะ มึงขับปาดหน้ากูอ่ะ
ทำไมอ่ะขับรถดี
โอ้ย
ดีแล้วไหม
พวกขยะกูว่าอย่ามีเรื่องเสียอนาคตหรือเปล่าพวก
บีบแต่ไหมอ่ะ
เฮ้ยไปไหนวะ
ขยะ
แต่หน้าแม่งอ้อนตีนนะดิ
เฮ้ยอยากโดนส้นตีนวะแถวหน้ามีส้นตีนวะ
โดนต้องตีแหละโดนตีอะไรฮะโดน
ช่างเหรอ
เฮ้ยโหอยากโดนมานานแล้ว
ตีอะไร เอาไง
ขอโดนหน่อยดิ
มานี่ เอาไง เอาไง
เจ๋งจริงปะวะ
เอาไงอ่ะ
ฮะ
เอาไงเอาไงมึงขึ้นมามึงเจ๋งเหรอมึงรู้มึงเป็นใครฮะ มึงมาดิมึงมาดิ เอาไง
เอาไงอะ
เจ๋งเหรอ เฮ้ย
เฮ้ยทำไม
เจ๋งเหรอ เก็ต ไม่เป็นไร มาอีกไปฮะ มาอีกป่ะ มาอีกเปล่า เอาเปล่า
ไม่เอาครับ พอพี่
มาอีกเปล่า พอแล้ว พอปล่อยไหมเหอะ ไอ้ พวกขยะ มึงดูหน้าดิมึงดูหน้ากู มึงดู บอกให้มึงดูไง มึงดูหน้ากูดิ ไอ้จำไม่ด้วย หาไงเปล่าลุกดิ ลุกดิ มึงลุกดิ
พอพี่ อะไรพี่
เอาไงวะ
ไม่ต้องขับรถมึงอ่ะ ไปหากุญแจใหม่นะ